เราคงไม่อยากอายุสั้นใช่ไหมคะ เชื่อไหมคะว่ามีธรรมสำหรับคนอายุสั้นด้วยค่ะ แน่นอนเราคงไม่ได้ปฏิบัติตามหรอกนะคะ แต่ก็น่าสนใจใช่ไหมคะว่าทำอะไรเนาะที่ทำให้อายุสั้น อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าคำว่าธรรมคือต้องปฏิบัติธรรม ธรรมมีทั้งสองด้าน คือทั้งด้านกุศลและอกุศล ที่เราจะพูดเนี่ยคือด้านอกุศล นะคะ ธรรมที่ทำให้อายุสั้น คืออันแรกเลยนะคะ คือไม่ทำตนให้สบาย คือหาความลำบากแก่ให้กับตัวเอง ไม่ประเมินตน เอาง่ายๆนะคะ เรามีกำลังน้อย เราเป็นผู้หญิง เราเป็นเด็ก หรือเรารู้นะคะว่าเราเป็นคนอ่อนแอ แต่เราจะต้องยกอะไรที่หนักๆ เช่นโอ่ง เช่นตุ่ม เช่นตู้ เช่นเตียงอย่างเนี้ย เรากำลังหาลำบากให้กับตัวเราเองแล้วค่ะ แน่นอน กระดูกขาหรืออะไรเราต้องมีปัญหาแน่นอน หรือว่าเรารู้นะคะ ว่าตรงนั้นมันลื่น แต่เราก็หาลำบากให้ตัวเอง เราก็เดินไป แล้วเราขาดความระมัดระวัง เราก็ต้องลื่นหกล้ม คือการหาความลำบากให้กับตัวเอง คือไม่ประเมินตน และไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเรานั้นได้แค่ไหน และเป็นอย่างไร นี่คือการกระทำ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ในการลงทุน ในการคิดทำกิจการต่างๆ ก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องรู้กำลัง ประเมินตัวเอง ประเมินสิ่งรอบข้าง ประเมินการค้า ประเมินทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ทำให้เกินกำลัง อันนี้แหละค่ะ เขาเรียกว่า ถ้าหากว่าเราหาความลำบากให้กับตัวเราอายุสั้น ข้อที่2 เราสบายในสิ่งที่เรามีมากเกินไป คือหลงระเริง คือหาความสบายกับสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวเรา เช่น เมื่อเราทำมาหาได้ เราก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาบำรุงบำเรอ เราก็กินทุกอย่างสิ่งทุกอย่างที่เราอยากจะกินนะคะ สุขภาพค่ะ ร่างกายเราน้ำหนักที่เพิ่ม ข้อกระดูกเราก็เสียหมด ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือการหาความสบายจากสิ่งที่เรามีอยู่มากจนเกินไป อันนี้ก็ทำให้อายุสั้น นะ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ว่าเราทุกวันนี้เรารู้หรือเปล่าว่าเรานั้นอยู่ที่ตรงไหน เราได้ประเมินตัวเองไหม เราประมาณในการกินหรือเปล่า เรากินมากไปไหม อาหารเรากินอาหารที่มันย่อยยาก ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ กินอาหารที่เผ็ดเกินไป เปรี้ยวเกินไป ดิบเกินไป หรือไม่เลือก และข้อสำคัญเราเป็นคนทุศีลหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนทุศีล คือศีลทุกข้อเราผิดหมด เราลำบากตัว ลำบากกาย ลำบากใจ ลำบากไปหมด ไปที่ไหนฟ้าก็ไม่เปิดให้เรา นะ เราก็หน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลา อารมณ์ก็ไม่ผ่องใส และข้อสุดท้ายคือคบมิตรชั่ว นะการที่เราคบมิตรชั่วพาไปในทางเสื่อม เช่น เที่ยวกลางคืน เล่นการพนันนะเป็นนักเลงผู้หญิง คือสารพัดนะคะที่จะทำให้เราเป็นไปในทางที่เกิดศัตรูมากกว่ามิตร อันนี้ก็เรียกว่าคบมิตรชั่ว ไม่แนะนำไปในทางที่ดีๆ เราคบแต่คนพาลไม่มีบัณฑิต จิตใจเราก็ไม่ผ่องใสถูกไหมคะ เราไม่รู้จักประเมินตน เราไม่รู้จักกำลังของตัวเราเอง เราไม่รู้ว่าเรายืนอยู่ตรงไหน เราไม่รู้ประมาณการให้เพียงแต่พอดี คือเราไม่รู้จักคำว่าการเดินสายกลาง นั่นแหละค่ะอายุสั้น ในขณะเดียวกันธรรมที่ทำให้เราอายุยืนก็ตรงกันข้ามกับอันนี้แหละค่ะ คือเราประเมินตัวเอง เราระมัดระวังตัวเอง เราดำเนินชีวิตด้วยสติ ด้วยความไม่ประมาท ทำจิตใจให้ผ่องใสเสมอ ด้วยการเป็นคนมีศีล ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร มีอะไรให้ได้ให้ มีอะไรช่วยได้ช่วย เป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย เราคบแต่กัลยาณมิตร คบแต่บัณฑิต และตัวเราเองก็ต้องเป็นกัลยาณมิตร และเป็นบัณฑิตด้วย ดังนี้ล่ะค่ะ เราก็จะอายุยืนค่ะ
อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลของท่านทั้งหลายที่ได้ปฏิบัติมาในอดีตและได้ปฏิบัติมาในวันนี้ ก็ขออนุโมทนาเป็นที่ยิ่งทีเดียว และบุญกุศลใดที่อาตมาภาพได้บำเพ็ญแล้วในอดีตก็ดี แล้วก็จะได้บำเพ็ญแล้วในอนาคต ในช่วงชีวิตที่มีอยู่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้และได้อนุโมทนาส่วนบุญนั้น